ประชาธิปไตยมันมีหลากหลายมาก
อืม
ประชาธิปไตยไม่ใช่เรื่องสำเร็จรูป แต่ประชาธิปไตยมันจะต้องสร้างบนพื้นฐานของสังคมวิทยาของแต่ละประเทศซึ่งไม่เหมือนกัน
อืม
ผมยกตัวอย่าง ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ย มันแตกเป็น4เสียง มีแนวคิดเรื่องศาสนา2เสียง มีคิด พรรคแรงงานกับพรรคทุนอีก2เสียง ประเทศเดินไม่ออกครับ
อืม
ถามว่าจะเอาประชาธิปไตยอะไรไปแก้ไขปัญหา เขาเรียกว่าประชาธิปไตยร่วมมือกันมาว่า ไอ้4เสียงเนี่ยมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเลย พอมีงั้นแล้วมันไปไม่ออกไงมันเดินไม่ออก
อืม เนเธอร์แลนด์นะ
เนเธอร์แลนด์ เขาเรียกว่าเป็นแม่แบบของประชาธิปไตยของความร่วมมือกัน หมายความว่า อัตลักษณ์ของแต่ละกลุ่มเนี่ยยังคงไว้ได้ ไม่ต้องไปหลอมสลาย แต่ว่า4กลุ่มเนี่ยมาร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน แต่ว่าถ้าจะแก้ไขปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญ ถ้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่เห็นพ้องแก้ไม่ได้ อันนี้เขาเรียกประชาธิปไตยความร่วมมือต้องออกแบบ หรือผมยกตัวอย่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์มี3เชื้อชาติ มีเยอรมันนะครับ มีอิตาลี มีฝรั่งเศส
อืม
สวิตเซอร์แลนด์ใช้ประชาธิปไตยแบบสัดส่วนในการออกแบบ คำว่าประชาธิปไตยสัดส่วนก็หมายว่าเชื้อชาติแต่ละเชื้อชาติก็มีตัวแทนของตัวเองเข้าไปนั่งในสภาได้ ก็จะเป็นตัวแทนผลประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยมันมีหลากหลายมาก มันจะต้องออกแบบให้สอดคล้องกับสภาพสังคมอย่างแต่ละ ผมยกตัวอย่าง
อืม
ออกแบบผิดเนี่ยสงครามอย่างเดียว ผมยกตัวอย่างนะ ประเทศกมีลัทธิความเชื่อ2ลัทธิ ลัทธิหนึ่งมี 60% ลัทธิหนึ่งมี 40% ถ้าเราออกแบบให้ใช้ประชาธิปไตยเสียงข้างมากลบกันครับ เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
40% ยังไงคุณก็แพ้
ใช่
คุณแพ้ตลอดกาลไอ้ 40% บอกว่างั้นจับอาวุธดีกว่า
นองเลือด
นองเลือดดีกว่า เพราะว่าเลือก100 ครั้งก็ว่าแพ้ไง ไอ้อย่างนี้มันต้องประชาธิปไตยสัดส่วน ไม่ใช่เสียงข้างมาก
อื
เพื่อจะได้สัดส่วนนี้เข้าไปนั่ง
ม
เห็นไหมมันเป็นเรื่องการออกแบบ
คือมีส่วนร่วมนั่นแหละ
ถูกต้อง
แต่ว่าตามสัดส่วน
ตามสัดส่วนถูกต้อง แต่ว่าถ้าเอาเสียงข้างมากนะไอ้นี้ก็ชนะตลอดกาลใช่ไหม ไอ้ 60% มันชนะตลอดกาลไง
แล้วของเราในบ้านเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตยแบบไหนตอนนี้
ประชาธิปไตยแบบไม่มีฐานรากไงครับ
แต่แบบไม่มีฐานรากแบบพรรคการเมือง
ไม่มีฐานโอเค
มีเจ้าของ
คือพรรคการเมืองเจ้าของผมบอกได้เลยว่ามันเป็นประเทศไทยออลลี่เท่านั้นนะครับ การที่ประเทศไทยพรรคการเมืองโอเคนะ ประเทศไทยเนี่ยพรรคการเมืองเป็นสมบัติส่วนบุคคลเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าแค่กฎหมายพรรคการเมืองประชาชนก็ไม่มีทางแล้วที่จะตั้งพรรคเป็นไปไม่ได้เลยผมบอกให้นะเป็นไปไม่ได้เลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองเป็นได้อยู่2คนเท่านั้นคือนายพลกับนายทุน ที่จะมีศักยภาพในการตั้งพรรคได้ ความจริงปี 58 ผมได้ออกแบบไว้แล้วแต่ไม่สำเร็จถ้าสำเร็จจะการเมืองจะเปลี่ยนนะ
เหรอ
ทำยังไงรู้ไหม ประเทศ